สวัสดีครับ
สบายดี
สวัสดีครับ พ่อใหญ่ไอ้สัมฤทธิ์นะครับ แล้วก็พร้อมกับ
มินตรา
มินตราสาวลาวนะครับเมื่อนี้มาเฮ็ดไก่กับข้าวเช้ากินนะครับผม กับข้าวเช้าวันนี้แม่ครัวของเรากำลังทำ มื้อนี้เมนู
ผัด
เห็ดผัด
เครื่องใน
เครื่องใน ไก่นะครับ
ไก่ตับตับ
ผัดเครื่องในไก่มีมีมีตับมีนั่นแหละครับครับ
มีไต
อันนี้ได้เยอะๆนะครับ ซื้อมาเท่าไหร่หกสิบบาทบ่ห้าสิบบาทห้าสิบบาทเนี่ยเบิดนี่ห้าสิบบาทเนี่ยนะครับ
ห้าสิบ
เอ่อที่มาผัดใส่พริกหยวกเนาะ
อืม
พริกหยวกของบ้านเฮาเฮาเฮาซื้อมาจากแม่เฒ่าเนาะ
แม่นแล้ว
แม่เฒ่าจักอายุจักประมาณเจ็ดสิบกว่าปีเนาะ เรามานั่งขายอยู่อั่น
แม่น
มุมมุมเอ่อเอ่อสี่แยกไฟแดงไอ้ข้าง ข้างข้างยี่ซุนนะครับ พริกหยวกเนาะเราขอขายพริกหยวกขายอัน มะเขือเนาะ
แม่น
เราระวางใดก็เหรอเราว่า
เพิ่นว่า
อืม
หาเงินเลี้ยงลูกสองคนลูกพิการ
อืม นี่ครับการต่อสู้ชีวิตโอ้เบิ่งแล้วก็เลยเออสนับสนุนสื่อซอยนะครับผม สื่อซอยบ่ต่อเราเด้ คือบ่ต่อธรรมดาคนคนคนซื้อของก็สิต่อเนาะอันนี้เราบ่ต่อเด้ เฒ่าๆนะครับพี่น้องการสู้ชีวิตของเพิ่นเนาะโอ้เฒ่าปานนี้เพิ่นก็สู้ชีวิตได้เนาะซั้นดอก เพื่อการเอาตัวรอด
คนที่หนุ่มๆก็ยังบ่อยากสู้แล้ว
ลางคนน่ะคนหนุ่มก็ยังบ่สู้นะครับบ่บ่บ่สู้ชีวิต อ่า สำหรับคนที่สู้ชีวิตจั่งใดก็สู้
ปล่อยไปตามเวรตามกรรมมันอยู่ไปจั่งซั้นคนนะ
<laughs> ตามบุญตามกรรมของไผของมันเนาะครับเพิ่นสร้างมาจั่งซั้นแล้ว อ่าส่วนผู้ที่สู้ชีวิตก็สู้ไปเนาะ อัน กับข้าวเช้ามื้อนี้
เมนูเดียว
เมนูเดียวนะครับเป็นผัดพริกหยวกนะครับ อาหารข้าวนี่คือช่วงนี้ก็จะเน้นบ่เน้นก็คือ หลักๆก็คือกินข้าวเจ้าตลอดเลยนะครับกินข้าวเจ้า
เจ้าตลอดเลยอะ
<laughs> อัน อ่า น้ำหนักก็ลงอยู่เดะครับการสุขภาพร่างกายก็ดีขึ้นพู้นเห็นบ่ ที่ไป
ดังไฟ
คั่วใส่เตาเด้ครับคั่วใส่เตาถ่านนะครับเตาเตาฟืนนะครับเฮ็ดเตาฟืน ขอบคุณพี่น้องที่ ติดตามนะครับที่อ่า คอยครับเบิ่งเบิ่งแยงกันเนาะครับเบิ่งแยงกัน อ่าช่องปู่กับหลานน้อยนะครับผม อ่าผมกับน้องมินตานะครับในช่วงนี้ก็คืออ่าพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับกับมินตานะครับ ในการ อ่าช่อง นี่ก็เป็น อ่าทั่วไปนะครับ ปู่กับหลานน้อยเป็นช่องทั่วไปผมบ่เปลี่ยนชื่อช่องหรอกครับเพราะผมผมตั้งขึ้นมาจั่งซั้นแล้วผมก็จะจั่งซั้นล่ะถึงจะไม่มีหลานน้อยผมก็จะ ถ่ายในช่องนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับกินข้าวเว้ากันก็จะเน้นหนักไปทางช่องอ่า
พริก
โอ้นี่ยี่สิบบาทนะครับที่ที่แม่เฒ่าเราขายนะครับ พริกสดๆเนาะ
ใช่หมดเลย
ใส่เออใส่เบิดเลย เพราะว่าจงไว้กับพ่อกระเทือนนะครับพริกสด
ไม่
ไปล้างล้างก่อนครับ ครัวพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ก็ส่ำนี้ล่ะนะครับเอ่อ เตา ก็เว้ากันแล้วล่ะว่าเตาจะซื้อเตาแก๊สให้มินตามันมินตาก็ซื้อมาใส่เรือนนี่ล่ะนะครับ ก็คือซื้อมาไว้เรือนมันมันก็เป็น แนวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะก็ใช้ตั้งแต่เตาแก๊สปิกนิกก็ไปเติมเทื่อนึงมันก็ บึดเดียวมันก็เบิด
เตาฟืนมันแซ่บกว่า
แล้วก็มันก็ แม่นถ้าเราเฮ็ดเตาฟืนนี่มันมันมันจะรู้สึกมันจะดีกว่า มันมันจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับเตาฟืนนี่ มันจะค่อยเป็นค่อยไปนี่ฟืนก็ไว้จั่งซี้นะครับอ่า ส่วนฟืนนี่อยู่พุ่นนะครับอยู่อยู่ทางพุ่นที่ ออกจากอ่าคอกออกจากที่สวนสวน ที่ผมเฮ็ดกระชังกันหยังจั่งซี้มันมันก็เป็นไม้เก่า
มื้ออื่นเราไปซอกฟืนเนาะ
ฮะ ว้าว มื้ออื่นวันพุธบ่
เออ
เออเฮาไป
เราไปซอกอยู่พุ่นมาเลย
เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับมื้ออื่นผมจะไปบ้านไปหาแม่นะครับเด้อ ไปหาแม่อาจจะไลฟ์สดหรือบ่ไลฟ์สดก็บ่บ่ฮู้คือกันนะครับ
ไล่สดเราไปซอกฟืน
บางที่ก็อาจจะจะไปเอาหน่อไม้นะครับอ่านโทรบอกน้องไว้แล้ว โทรบอกน้องไว้แล้วว่าจะ
ไปเอาฟืนแม่
เอาหน่อไม้เอาฟืนเอาหยัง ที่ที่พ่อจะเอามาได้มาถ้าฟืนก็จะดีมามาไว้แต่ดังจังซี้ เป็นไม้ไผ่ก็ดังดีเนาะดังไฟไม้ไผ่
ดี แต่มันหมดไว
อือฮึ เดี๋ยวผมจะกลับกล่อง ครัวบ้านๆนะครับก็อยู่จั่งซี้ล่ะรกๆจั่งซี้ รกแหน่บ่รกแหน่มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเป็นเรื่องปกติ อันนี้ห้าสิบบาทเบิ่งดูพี่น้อง ห้าสิบบาทได้หลายซื้อมาตั้งแต่ตลาดอัน ตลาดไอ้ ตลาดไอ้ข้าง ตลาดเทศบาลหนึ่งเนาะครับ ตลาดอัน หน้ายี่ซุนซูเปอร์สโตร์นะครับ ของถนนโพธิ์ศรี อันตีนไก่เนาะตีนไก่เราก็ซื้อมาอยู่พี่
กินไก่
ซื้อร้อยหนึ่ง
หกสิบ
ว่าซื้อซื้อซื้อร้อยหนึ่งนี่บ่ได้หลายส่ำหกสิบซื้อมามื้อวานนี่ครับมื้อวานนี่ซื้อหกสิบห้าเนาะ
หกสิบ
หกสิบห้าบาทได้หลายกว่าซื้ออยู่นี่ร้อยหนึ่งนะครับงามพร้อม แล้วมื้ออื่นคงจะแกงใส่หน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้ส้มซื้อมาสามขวดห้าสิบบาท แม่ครัวของเรานะครับแม่ครัวมินตาจะมาทุกเช้าก็มาเฮ็ดกับข้าวสู่กิน นะครับ อันนี้ก็จะมาคั่วนะครับ อันนี้ อาบน้ำแต่งไอ้ตัวเตรียมที่จะไปอันเฮ็ดงานแล้วนี่กินข้าวกินน้ำก็พักผ่อนหยังเนี่ยแหละก็ ถึงเวลาก็จะไปทำงานเนาะ ทางบ้านกำนันแย้ม หลังบ้านนะครับหกๆนี่แหละครับอยู่แบบนี้ล่ะ เนาะ อันนี้ก็บ่มทรายข้าวกระเบียนทรายข้าว นู่นแอร์อยู่หลังนี้มีสามนะครับ
เอ้ย
อยู่ส่วนอยู่ในห้องนอนกับผู้ละเครื่อง <laughs> สบายสบาย <laughs> อ่า เข้าดีบ่เมียด
ค่อยดีเกิน
เข้าดีเกินดิ <laughs>
จนปาดมือ
จนเอาไว้กันปาดมือบ่บ่ต้องบ่ต้องนั่นเลยบ่ต้องไอ้ บ่ต้องสนบ่ต้องห่วงเลยขาดเลย <laughs> เดี๋ยววันพุธไปหา แม่ครับไปไหว้แม่ ซื้อหัวใจแม่คือเก่านะครับ เว้าเก่งเก่งแม่ใหญ่บัว นะครับเว้าเว้าเก่งเก่งเดี๋ยวนี้ จักหาความเว้ามาแต่ไสกำลังคิดพ้อกำลังว่าเป็นเด็กน้อยกำลังดื้อเนี่ยแหละครับ ก็คือเหมือนกับว่าบั้งไฟนะครับชีวิตคนก็เหมือนบั้งไฟนั่นแหละ จุดขึ้นจากพื้นเวลาตกลงมาก็ตกลงมาที่พื้นเหมือนเดิมนะครับขึ้นไปในจุดที่สูงสุดนะครับ ช่วงที่ขาลงก็ ช่วงที่ขาลงก็อวยลงอวยลงขึ้นมานะครับผมว่า คือเหมือนจะกับว่าจะก่อเทพกลับขึ้นมานะครับ คือยังตอนขึ้นเฮาก็สมมติว่าเฮาเป็นเด็กน้อยนะครับเป็นเด็กน้อยที่เกิดมายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนอนเดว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 ครับป้อนเขาบ่ได้รู้เรื่องหยังนี่มีแนวไปแตะปากเลยคืออ้ากินอย่างเดียวประมาณนั้น แล้วก็เริ่มคลานเริ่มย่างตั้งไข่ ตั้งไข่แล้วก็หัดแล่นนะครับหัดแล่นหัดเว้าหัดหยังนี่แหละครับ กำลังแต่ว่าแม่ใหญ่บัวตอนนี้กำลังเว้าเก่งนะครับถ้ามันถ้ามันเปรียบเด็กน้อยกำลังสิเว้าเก่งกำลังสิ สอกำลังสิเว้า <laughs> เอ้าเบิ่งมินจะ เฮ็ดอาหารไปนำแล้วก็เว้ากันไปนำเนาะ เว้าก็เว้าเว้าเด้อ ไปหาแม่นะครับก็คือพระพรหมประจำบ้านนะครับพระพรหมเพิ่นว่าไม่ต้องไปใส่บาตรถ้าแม่ยังไม่อิ่ม ว่าซั่น อันนี้เรื่องจริงนี่ครับถ้าดูแลแม่ยังไม่ได้ไม่ต้องไปทำบุญใส่บาตรอะไรหรอก
มันว่าแนวสั่น มันว่าแนวนั้น
ก็ดูแลคนที่ใกล้ชิดพ่อแม่เฮาซะก่อน ไม่ต้องไปตั้งโรงทานไม่ต้องไปหยังนะครับถ้าตัวเองยังบ่พอกินพอใส่นะครับเอาชีวิตของเจ้าของให้รอดซะก่อนก่อนสิเอื้อเฟื้อผู้อื่นนะครับ ก่อนสิเอื้อเฟื้อผู้อื่นเขาเจ้าของนี่ต้องเอาตัวรอดให้ได้ซะก่อน ว่าเจ้าของเลี้ยงเจ้าของกลุ่มบ่จังค่อยไปดูแลผู้อื่น เครื่องปรุงก็คือเขาครับเกลือแล้วก็ผงชูรส เกลือและผงชูรส แล้วก็เพิ่มก็คือ น้ำมันหอยกับรสดีเนาะ
บ่ดีนั่นเหรอ
โอ้ได้หลายเลยครับอันนี้ได้กินสองรอบนะครับกินเช้ากินเช้าแล้วก็กินเที่ยงนำกินบ่ายสาม กินข้าวสองรอบ
หมด
อ่านี่หมดแล้วไอ้รสดี
ทำ มันนี่ซื้อทำไงเอา
คือ ซื้อถุงใหญ่ๆมาก็มาเทใส่ขวดไว้นะครับ มีเครื่องปรุงเครื่อง เครื่องปรุงเครื่องไอ้เฮ็ดครัวเฮ็ดหยังมันเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่เนาะครับ ขาดบ่ได้เพราะว่าเรือนเราเป็นเรือนบ่บ่ค่อยซื้อกับข้าวถุงครับตั้งแต่มินตามาอยู่นำก็คือซื้ออั่นซื้อแต่วัตถุดิบแล้วก็มาเฮ็ดเอา เพราะว่าคันซื้อผู้อื่นก็บ่บ่ค่อยอั่นถูกปากเจ้าของเนาะเพราะว่าเครื่องปรุงเครื่องหยังมันก็ใส่บ่คือกันเราเฮ็ดกินเอาจั่งซี้ก็คือรู้สึกถึงความปลอดภัย
เฮ็ดกินตามใจตัวเอง
แม่น
มันจะถูกปากเจ้าของ
ถูกปากเจ้าของ
คันเราไปซื้ออาหารผงมันบ่ถูกปาก
เนี่ย อย่างน้อยๆก็คือผงชูรสนี่เน้นอยู่แล้วเนาะเขาเจ้าเขาเจ้าก็คือเน้นเน้นความความความแซ่บ
แม่น แต่เราบ่เน้นน้ำตาล
น้ำน้ำตาลเราบ่ใส่ <laughs> อันนี้บ่กินน้ำตาลนะครับมินตาจะกินปลาร้าบ่ได้นะครับคือปลาร้าน้ำปลาแดกนี่
กินแล้วหายใจ
กิน กินแล้วหายใจบ่กินแล้วหายใจฝืดนะครับก็คือแพ้แพ้ปลาแดกแล้วก็เลยบ่กินนะครับบ่แม่นว่าเออคือกระแดะแท้เป็นคนลาวจั่งใดบ่กินปลาแดกเอาเพิ่นผู้กินเพิ่นก็กินคือกินนั่นล่ะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเอ่อเรากินแล้วมันแพ้เราก็เลยบ่กินนะครับแล้วก็น้ำปลาก็บ่ค่อยกินเนาะน้ำปลาก็กินอยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยบ่ค่อยใส่บ่ค่อยเน้นนะครับก็มีแต่เน้นเกลือเกลือกับผงชูรสนี่แหละ
ฝืด ซอสหอย
ถ้างดผง ถ้างดผงชูรสได้แฮ่งสิดีเดะผงชูรสก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
กินซอสหอย
โอ้กินซอสหอยซอสหอยพุ่นครับซอสหอย <laughs> โอ้เห็นบักพริกนี่คิดพ้อแม่ใหญ่แล้วเนาะแม่ใหญ่ที่เลาขายโอ้ยประมาณเจ็ดสิบนี่แหละครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่านี่แหละ
อยู่ตนเพิ่นนะ
อ่าก็หลังค่อมเบิดแล้วล่ะครับก็คันไปอีกก็สิอุดหนุนเลาอีกคือเก่าครับแม่นบ่ซื้อพริกก็สิซื้ออั่นมะเขือเนาะมะเขือเลาก็งามงามเลาก็รับมาขายนั่นล่ะบ่แม่นเลาปลูกเองดอกเบิ่งทรงก็รับมาขายนั่นล่ะแต่ว่าก็ยังดีนะครับขนาดผู้เฒ่าขนาดนี้นะครับไปแทบจะบ่ไหวยังมีกระจิตกระใจว่ามาทำมาหากินนะครับมาทำมาหากินถามว่าเมื่อยบ่ในการเฮ็ดงานของแต่ละงานเมื่อยบ่ในการสู้ชีวิตมันเมื่อยเบิดล่ะครับพี่น้องบ่มีทางว่าสิสำบายดอกสำบายก็คือนอนอยู่ซื่อ
นอนซื่อๆก็เมื่อย
ๆนอนอยู่ซื่อๆก็ยังเมื่อยนะครับเมื่อยนอนโอ๊ยเมื่อยนอนคร้านนอนเด้พุ่นนี่ผู้คร้านนี่คร้านฮอดนอนครับนอนยามใดก็หลับยามนั้นโอ๊ยผัดว่าเด้อืมอ้าวมาปรุงใส่อ่าน้ำมันหอยลงไปซอสหอยก็มีส่ำนี้แหละครับเครื่องปรุงแต่ว่าน้ำตาลบ่ใส่
กินน้ำตาล
<laughs> น้ำตาลสิบ่ใส่น้ำปลาเอ่อน้ำตาลนะครับน้ำปลาก็บ่ใส่ใส่เกลือผงชูรส
เพราะว่า
รสดี
เราความรักมันบ่หวานคือเขาเด้
<laughs> คือว่าจังสัน มันเป็นหยังคือบ่หวานมันเข้มบ่ ฮะหรือ
ความล้ำ
หรือมันซูซ่าเกินไป
มันบ่ล่ะ
<laughs> ก็ เฮ็ดพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
สิไปไส
พาสปอร์ต พาสปอร์ตก็เรียบร้อยแล้ว
เจ้าสิไปทางใด
ไป ทุกหม่องที่คิดว่าอยากไป ไปทุกที่ที่มีความรัก
คิดแล้วบ่
คิดไว้แล้ว <laughs> เดี๋ยวให้รถไอ้พ้นให้รถเอ่อกลับขึ้นมาเป็นอ่า เอ่อในก่อนนะครับว่าตอนนี้รถยังส่งงวดอยู่นะครับ
เจ้าไปบ่ได้ดอก
รถส่งงวดอยู่กับถ้าจะไปนี่ผมก็
บ่แม่นรถส่วนตัว
ผมคิดว่าจะเอางานไปเฮ็ดนำนะครับคือต้องต้องเราต้องขนเครื่องทำงานไปนำแก้เครื่องเฮ็ดงานไปนำไปอยู่ไสก็ทำงานได้ขอแต่ว่ามีอินเทอร์เน็ตประมาณนี้นะมันก็ไปได้โดน นะครับ การทำงานเพลงงานอย่างนี้คือเราเอาเครื่องไปตั้งแล้วเราไปเฮ็ดอยู่ไสก็ได้ ยิ่งมี feel นะครับ <laughs> คือไชยะนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปแน่นอนนะครับไปไชยะแน่นอน นี่ครับ แบบ real time เลยครับถ่ายคลิปแบบ real time เลย ในการเฮ็ดกับข้าวนี่ละ บ่มีหยังหลายนี่เปิดไส้เปิดพุงให้เบิ่งเลยนี่อันในขอบในอันอีนี่มีหยังแหน่ เตาแก๊สก็มีนี่ล่ะกับปิกนิกนี่ล่ะปิกนิกหน่อยตอนเนี้ย รู้สึกว่า มันจะแก๊สมันเหลือเหลือหน่อยนะครับ แก๊สมันเหลือหน่อยมันนึ่งข้าวก็บ่สุกดอกตอนนี้ก็สิได้ไปเติม หรือว่าอาจจะ บ่แน่นะครับ อ่าได้ไปหาเบิ่ง
ใส่เตาฟืน
ไปหาเบิ่งเตาแก๊สนะครับ ก็คงจะประมาณ
ไปหาฟืนใส่เตาฟืน
เฮ้ยกันเจ้าดังเฟื่อนได้ซุมื้อแฮ่งเฮ็ดกับข้าว สุดยอดนะเพิ่นน่ะเบิ่งฟืนนะครับพี่น้อง เพิ่นน่ะฟดโบเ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 ลย
มันแซ่บกว่าเตาแก๊ส
แม่นมันมันจะไอ้ มันจะ สุกแบบว่ามันมันบ่แม่นอ่าร้อนแบบ ร้อนแบบ แบบท่านที่ท่านใดมันค่อยเป็นค่อยไปนะครับ มื้อนี้ลุยครัวมินตานะครับผมนี่ลุยครัวมินตามินตาเฮ็ดอ่า ผัดนี่ นี่ก็ พริกหยวกนะครับพริกหยวกจากคุณยายแล้วก็มีหอมมีหยังใส่นะครับ
เอ้ยไผอะเนาะเอาอยู่กวดมาทิ้งขว้างทิ้งกูเนาะ
เออช่างมันเถอะ <laughs> เอาโอเคเอา สำหรับวันนี้เนาะ เราคงจะปิดคลิปไว้ซ้ำนี่ก่อน จะกลับกล่องก่อน อ่ะเปิดตรงนี้ก็มาปิดตรงนี้แหละ สำหรับอ่าคลิปนี้นะครับผมลุยครัวมินตานะครับ อ่ามินตาเฮ็ดไอ้ผัด ผัดเครื่องในนะครับผัดเครื่องในไก่ เครื่องในไก่ใส่พริกหยวกของคุณยายไอ้เจ็ดสิบกว่าปีเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ มามาก่อน
เนาะ
ห่วย อ่ะมีอะไรจะเสริมบ่
ไม่มีอะไรเสริม
บ่มีอะไรเสริมบ่มันใหญ่อยู่แล้วโอ้ <laughs> บ่ต้องเสริมก็สุดยอดอยู่แล้วครับผมโอเค ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับมาเว้าหยอกกันไปแน่แง่กันไปนำนะครับผมก็สร้างบรรยากาศที่ดีๆต่อกันเนาะสำหรับทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนี่ยคือเก่าของผมเนาะผมกับน้องมินตรานะครับจะมาเฮ็ดอาหารกินสู่กินไปชมไปเบิ่งกินข้าวเว้ากันทางช่องมินตราสาวลาว Channel นะครับแล้วก็ฝากช่องเพลงน้ำในเด้อช่องเพลงอีกไม่กี่วันก็จะได้ฟังเพลงใหม่แล้วเนาะครับเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ช่องปูกับหลานน้อยขอลาไปก่อนเราสองคนขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สวัสดีครับ